วันนี้ครูดีนี่จะมาแบ่งปันนะคะ การ Copy Link ไลน์นะคะ เพื่อเอาไปแปะใน จิต Link นะคะ ถ้าใครยังไม่มี ไลน์ เอ่อ Official นะคะ เราก็เข้ามาที่หน้า Home นะ หรือตรงด้านล่างที่มีคำว่าเป็นรูปบ้านนะคะ พอเรากดมาปุ๊บมันจะมาหน้านี้ เสร็จแล้วปุ๊บให้เรากดตัวคนตรงคำว่าเพิ่มเพื่อน ตรงเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้เลยค่ะ กดคำว่าเชิญค่ะ แล้วเราก็กดคำว่าเชิญปุ๊บ เราก็กดคำว่า เอส เอ็ม เอส ค่ะ แล้วเราก็เลือกดูนะคะ ที่ข้างหลังรายชื่อเบอร์ข้างหลังเบอร์โทรหรือรายชื่อที่มันไม่มีคำว่าไลน์ขึ้นนะคะ เราติ๊กเลยค่ะ พอติ๊กเสร็จปุ๊บเราก็กดคำว่าเชิญค่ะ พอเชิญปุ๊บเรากดว่าเฉพาะครั้งนี้ค่ะ พอมันขึ้นมาข้างล่างเห็นไหมคะ ในตรงในตรงช่อง Message นะคะ ให้เราเอามือจิ้มนะคะ มันจะขึ้นคำนี้ แล้วมันจะขึ้นคำว่าคัดลอก ให้เรากดคำว่าคัดลอก เสร็จแล้วเราออกไปที่โน้ตเหมือนเดิมค่ะ เราจะได้ทำไว้ใช้ครั้งเดียวเลยเนาะ ก็เขียนว่า ลิงก์ไลน์ เว้ย พอดีครูมีหลายลายนะ ครูก็จะใช้อันนี้ แล้วก็กดเลย วาง เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลายแล้ว แล้วเราก็ตรวจดู อ่ะ กดลงมา เปิด อ่า มาหน้านี้ไม่สามารถเพิ่มเพื่อนตัวเองได้ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย เราไม่ต้องไปกด message ส่งเขาหาเขานะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า